สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ ดร.รัชดา ธนาดิเรกอดีตรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่า เล่าเรื่องว่าที่เลขานายกที่อายุน้อยที่สุดแต่ประสบการณ์ไม่น้อยเลย ดีใจกับน้องกวางไตรศุลีไตรสรณกุลผู้ซึ่งกำลังจะได้รับตำแหน่งเลขานุการนายกรัฐมนตรีอนุทิน อายุยังห่างไกลหลักสี่แต่ประสบการณ์ทางการเมืองนั้นมากมายกว่านักการเมืองหลายคนจากสาวน้อยที่เป็นกำลังหลักให้คุณพ่อในการทำหน้าที่นายกอบจ.ศรีสะเกษสู่ทำเนียบรัฐบาลเป็นรองโฆษกสมัยลุงตู่เป็นเลขานุการรัฐมนตรีมหาดไทยอนุทิน วันนี้มันคือเจ๋งมากในช่วงเวลา6ปีมาไกลสู่ตำแหน่งเลขานุการนายกรัฐมนตรีรัฐบาลอนุทินการที่สาวน้อยคนหนึ่งมายืนอยู่ตรงนี้ได้ บางคนอาจบอกว่าเพราะดวงเพราะลูกบ้านใหญ่แต่ถ้าไม่มีฝีมือไม่มีความรับผิดชอบไม่มีวุฒิภาวะไม่มีภาวะผู้นำตำแหน่งสำคัญนี้ใครจะกล้าให้และจะให้ทำไมในเมื่อก็มีคนฝันใฝ่อยู่มากมาย น้องไม่ค่อยชอบพูดไม่ชอบออกสื่อ แต่เมื่อถึงคราวต้องให้สัมภาษณ์สื่อก็มีประเด็นดี ทุกครั้งเป็นคนมีน้ำใจใจกว้างเอาทุเรียนภูเขาไฟเอาข้าวมาแจกคนในทำเนียบและกองทัพนักข่าวอยู่เป็นประจำ อีกสิ่งหนึ่งที่ชอบในตัวน้องมากคือไม่มีความยโสคิดว่าตัวเองเจ๋งกลับกันรู้สึกได้ว่ายิ่งเขาเติบโตเขายิ่งถ่อมตนและรักษาความเสมอต้นเสมอปลายน้องเป็นคนมีของแต่ไม่ชอบยอมรับ นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยพร้อมคณะซึ่งเดินทางลงพื้นที่มาช่วยนางสาวจินตวรรณไตรสรณกุลผู้สมัครรับเลือกตั้งซ่อมสสศรีสะเกษหาเสียง ช่วงหนึ่งนายอนุทินยังแนะนำนางสาวไตรศุลีไตรสรณกุลกรรมการบริหารพรรคภูมิใจไทยว่านี่คือสุดยอดดวงใจของตนทำงานแทนตนหัวใจคนศรีสะเกษ ก่อนบอกว่าคนนี้มีวลีเด็ดถ้าอีนั่นเป็นได้อีนี่ก็เป็นได้นี่ไงนี่คืออีนี่ของคนศรีสะเกษ ช่วงนี้ขอขโมยตัวจากพี่น้องชาวศรีสะเกษเพราะตนทำหน้าที่นายกแล้วขอเอาคนศรีสะเกษมาเป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรีโอเคหรือไม่ ฉะนั้นพี่น้องชาวศรีสะเกษเห็นหรือยังว่าภูมิใจไทยพูดแล้วทำต่อมายังแนะนำนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยว่าเป็นคนที่จะเป็นกระบอกเสียงจะมาเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกเป็นพวกชอบปิดทองหลังพระชอบทำงานอยู่เบื้องหลังตนทำงานกับเขาสั่งงานกับโต้งสั่งอะไรไปสั่งวันนี้เสร็จเมื่อวานทำตามตนทุกอย่างทุกครั้งโต้งจะตะโกนกลับมาว่าเสร็จแล้วครับท่านสิ่งที่ยากที่สุดคือหาตัวไม่ค่อยเจอโทรทีต้องโทรกลับ แต่เขาคือคนคุณภาพของคนศรีสะเกษ นายอนุทินกล่าวว่าที่ผ่านมา ดีนะยังไม่ถึง1 ใน 5 ของพรรคที่มีอยู่แต่มาวันนี้มาเพื่อพบกับพ่อแม่พี่น้องให้เกิดความมั่นใจหลังจากนี้สภาเหลือ4 เดือนเพราะเรามีสัญญาไว้กับทุกคนว่าจะให้มีการเลือกตั้งใหม่และมั่นใจว่าคนศรีสะเกษรักเราขอให้พี่น้องชาวศรีสะเกษจุดประกายไฟเขต5ให้ภูมิใจไทยปีหน้าเลือกตั้งใหม่ขอยกจังหวัดศรีสะเกษพวกเราจะทำให้ฝันของพี่น้องเป็นจริงทุกอย่าง